สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจอกับใบเตยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ หัวข้อวันนี้ที่จะมาทำก็คือ พรอันศักดิ์สิทธิ์จากองค์พ่อพระพิฆเนศที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่เปิดฟังได้เลยนะคะ เสียงเบานะคะใบเตยพูดเสียงเบาก็เพิ่มวอลลุ่มเสียงได้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ในส่วนของตะกรุดนะคะ จะมีที่ออกแบบไว้พิเศษนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจก็สอบถามสั่งจองได้นะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ รุ่นนี้เป็นตะกรุดนะคะท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ แต่ละรุ่นก็จะทำไว้พิเศษนะคะ ก็จะมาเป็นรอบๆ เพราะฉะนั้นบางรุ่นอาจจะไม่ได้เหมือนกัน หรืออาจจะสั่งทำไม่ได้นะคะ ก็อันนี้เป็นปู่พญานาค นี่นะคะ เป็นปู่พญานาค รวมหินดีๆเนาะ อันนี้เป็นหน้าเกี้ยวนะคะ หน้าเกี้ยวสีชมพูแบบนี้ สามารถกดข้ามได้เลยนะคะ ช่วงใบเตยโฆษณา อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศค่ะ หินลาเวนเดอร์ เชฟรอนอเมทิสด้วยนะคะ แล้วก็มีรุ่นนี้นะคะท้าวเวสสุวรรณ สีหวานๆนะคะ หวานๆละมุนละมุน แล้วก็จะมีพระพิฆเนศนะคะ หยกขาว หินฮาวไลท์นะคะ เสริมเรื่องสติปัญญา เสริมเรื่องของสมาธินะคะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ เป็นหินลาเวนเดอร์ ขออภัยเป็นหินอเมทิสนะคะ แล้วก็หัวใจเศรษฐีนะคะ กับหยก5สี พร้อมกับตะกรุดพระพิฆเนศนะคะ รุ่นนี้พิเศษจัดโปรโมชั่น 699 นะ จากปกติ 999 บาทนะคะ มีแค่เส้นเดียวนะ ที่มีหัวใจเศรษฐีแบบนี้นะคะ ก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ โอเค ใครสนใจดูดวงจองคิวกับแอดมินได้ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ เซต A เซต B ส่วนใครอยากจองคิวโทรก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์สอบถามคิวก่อนก็ได้ค่ะ เราไปดูกันนิดนึงนะ อุ้ย มันเบลอเหรอ <laughs> เบลอเหรอคะ เบลอว่ารักแถบ 3ถ้วย 5ไม้ 8ดาบ Empress เยี่ยมเลย ขยาย5ไม้ซิกับ8ดาบคืออะไร Justice เหมือนเรากำลังจะสะสางบางสิ่งบางอย่างเนาะ บางคนก็กำลังเคลียร์ในเรื่องของความรัก บางคนก็กำลังเคลียร์ในเรื่องของ ปัญหาการงานบางอย่าง นะคะ คุณไม่ได้นับถือแค่องค์พ่อพระพิฆเนศแน่นอนนะคะ เห็นทั้งพระแม่ทุลคา เห็นทั้งพระแม่กาลี เห็นแม่ลักษมีด้วย แม่กวนอิมด้วย ขอพรได้นะคะ ขอพร พรที่คุณจะได้รับนะ ที่ใบเตยเห็นเลยก็คือความสมหวัง ความสำเร็จนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าคุณเคยอธิษฐานนะคะ ขอ องค์พ่อ ขอพระแม่นะคะ เรื่องของการงานที่วุ่นวาย ขอให้การงานราบรื่นลงตัว ขอให้การงานสำเร็จ ขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้ ขอให้คนของใจของคุณปลดล็อกคุณหน่อย ปลดบล็อกคุณหน่อย บล็อกคุณทำไม หรือว่าเขาไม่ติดต่อมาหาคุณ หรือเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรในเรื่องของความรักนะคะ ก็ใบเตยมีความรู้สึกว่าพรที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท่านจะนำพาความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ นี่ใบนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ อาจจะเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยนะ นางอัปสรนะคะ ที่กำลังร่ายรำนะคะ นั่นก็คือกัลยาณมิตร นั่นคือสิ่งดีๆ นั่นคือ energy ดีๆ คือพลังงานดีๆเนาะ ที่กำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นมิตรใหม่มิตรเก่า หรืออาจจะเป็นคู่รักคนรัก twin flame soulmate คนที่รู้ใจคุณนะ หรือคนที่คุณรู้ใจเขาเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้ตัวเราเองมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ใครที่เคยขอพรองค์พ่อเรื่องความรักเนี่ยสำลิดผลนะ หรือใครขอพรเรื่องของ การเคลียร์ปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตนะคะ บางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันคาราคาซังมานาน มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรามานานนะคะ เราก็จะเคลียร์ได้สะสางได้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ปลดปล่อยพลังงานภายใน ปลดปล่อยพลังงานของเรานะคะ แล้วก็จะมีการ สะสางบางสิ่งบางอย่างอะที่มันอยู่ในชีวิตเรามานานแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์ไม่ได้สะสางเนาะ ก็อาจจะมีการตัดสินใจด้วย นี่คือการตัดสินใจนะคะ ก็อยากจะบอกว่าใครที่ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ คุณก็จะเลือกได้ คุณก็จะตัดสินใจได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมไพ่ของความลังเลใจขึ้นมา บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะ มันไม่ตอบโจทย์เราในบางเรื่อง คุณก็จะได้รับพรจากองค์พ่อ คุณจะมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้น เลือกทางเดินที่ถูกได้ แล้วก็ มีความมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญความรักใครที่แบบไม่เข้าใจกันนะ ระหองระแหงกันไม่เข้าใจกัน มีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ที่สำคัญเนี่ยแม่ลักษมี แม่อุมา แม่ทุลคาเนาะ หรือแม่กาลีก็ได้ ปัดเป่าอุปสรรคและปัญหาออกจากชีวิตคุณนะคะ พลังชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยอำนาจ เปลี่ยนไปด้วยพลังงานด้านดีด้านบวก เพราะฉะนั้นเนี่ย ปลุกพี่ยักษ์ในตัวคุณซะนะคะ อะไรที่มันเป็นความ ทดท้อทดถอย ทดท้อทดถอย หรือรู้สึก เรารู้สึกว่าเราต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะบางทีเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เรารู้สึกน้อยใจในโชควาสนา เอาพลังงานเหล่านั้นออกไป แล้วเอาพลังงานใหม่ไปแทนที่ เอาพลังงานของอำนาจวาสนาไปแทนที่นะคะ เอาพลังงานของความสุขความสมหวังไปแทนที่นะ เพราะว่า สิ่งที่เราขออ่ะ แน่นอนว่าโอเคมันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในวันหนึ่งวันเดียวนะ มันยังไม่ได้สำเร็จในวันหนึ่งวันเดียว มันยังไม่ได้แบบ บรรลุผลในวันหนึ่งวันเดียว แต่มันก็กำลังจะเหมือนกับประสบความสำเร็จอะตามขั้นบันไดเนาะ มันจะไต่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 ไปทีละ step ไต่ไปทีละ step นะคะ เนี่ยมันมีพลังงานของการเริ่มต้นเข้ามาด้วย ก็ความสดใสเสียงหัวเราะจะนำมาซึ่งพลังงานดีๆนะคะ ลองสังเกตตัวเองสิวันไหนที่แบบว่า ปล่อยตัว ไม่แต่งหน้าไม่ทาปาก หรือแบบ โทรมๆอ่ะ ดูแบบสังกะตายแบบไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเลยเนี่ย วันนั้นเนี่ยจะสังเกตดูนะ มันจะไม่ค่อยมีเงินเข้า วันไหนที่เราแบบกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงลุกขึ้นมาแบบฮ่าดีดละเริงอ่ะ วันนั้นน่ะมันก็จะเป็นวันที่เงินโฟลว์งานก็โฟลว์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องทำเคลียร์พลังงานของเราให้มันแบบสดใสตลอดเวลา วันไหนเหนื่อยก็แค่พัก นะ อย่าไปแบบดันทุลังว่าเหนื่อยฉันก็ต้องทำ ถ้าวันไหนมันรู้สึกเหนื่อยมาก คุณก็พักนะคะ แค่นั้น แล้วมันจะมีพลังงานดีๆเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มซีเรียส เราเริ่มแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย <laughs> มันก็จะเริ่มแบบไม่สนุกแล้วนะ พอทำอะไรไม่สนุกมันก็จะรู้สึกเบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคุณควรจะเป็นพลังงานที่สนุกสนาน สดใสร่าเริง เพราะไอ้ความสนุกสนานสดใสร่าเริงของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จ นั่นคือสิ่งที่ องค์พ่ออยากจะสื่อกับคุณนะคะ ส่วนพรที่คุณขอเนี่ยสำลิดผลแน่นอนไม่ต้องห่วง อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะ เห็นผลทีละข้อทีละข้อทีละข้ออาจจะยังไม่ได้แบบสำเร็จในทันทีทันใดทันใจเรา แต่ว่ามันก็ค่อยๆสำเร็จทีละข้อทีละข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยใจในวาสนาโชคชะตา เฮ้ยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็รู้สึกแบบ เนาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นตีอกชกตัวน้อยเนื้อต่ำใจนะ วันไหนเหนื่อยเราก็แค่พัก พักเต็มที่แล้วเราค่อยออกมาสู้ออกมาลุยต่อนะคะ ชีวิตไม่ดิ้นก็ต้องสิ้นต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่เราเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองว่าเมื่อวานเราเป็นยังไง วันนี้เราดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า เราทำเต็มที่หรือยัง เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนนะคะ ดวงคนเรามันเปลี่ยนได้ การกระทำคุณงามความดีก็เหมือนกัน ยิ่งเราสร้างกุศล สร้างบุญ สร้างบารมี สร้างกรรมดี มันไม่ได้เห็นผลในชาติไหนค่ะ มันเห็นผลในชาตินี้นะ ใบเตยเชื่อเหลือเกินว่า เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ เชื่อในเรื่องของกรรมดี เชื่อในเรื่องของสิ่งดีๆที่เราทำเนาะ มันเห็นผลจริงๆค่ะ ชาตินี้จริงๆ ไม่ได้ชาติไหนเลย ชาตินี้จริงๆ การทำความดีนะ ทุกรูปแบบ หรือแม้แต่การสวดมนต์ภาวนาการอธิษฐานจิตนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปพึ่งแรงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะ เราก็พึ่งแรงตัวเองด้วย สิ่งที่ใบเตยเชื่อมั่นว่าทำดีแล้วได้ดี สวดมนต์แล้วชีวิตเปลี่ยนเนี่ย อันนี้คือทำมากับตัวนะคะ ทำมากับตัวแล้วแบบเป็นคนที่สวดมนต์มาตลอดชีวิตนั่นแหละ สวดตั้งแต่เด็กนะคะ ตั้งแต่จำความได้คืออ่านหนังสือออกก็เริ่มสวดมนต์ พอเราเริ่มสวดมนต์อันนี้มาแชร์กันนะ เริ่มสวดมนต์แล้วเรายังไม่รู้หรอกว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูก คือเมื่อก่อนไม่รู้ก็คือสวดตามหน้าที่ เพราะว่าใบเตยจะมีคนที่คอยกำกับดูแลก็คือคุณยายของใบเตย คอยแบบบอกว่าสวดมนต์นะลูก ต้องสวด ต้องสวด ต้องสวดอะไรเงี้ย เราไม่รู้หรอกเมื่อก่อนว่าทำไมต้องให้สวดมนต์ นะ เราก็ทำทำทำมาเรื่อยๆ แต่พอมา ช่วงอายุ20 25 26 25 26 เริ่มมาเห็นความแตกต่างของการสวดมนต์ แล้วก็เริ่มกลับมาสวดแบบจริงจัง สวดแล้วรู้จักแบบแผ่เมตตา สวดแล้วรู้จักแบบขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็มารู้จักมหาจักรพรรดิ 2 ปีที่แล้วเนาะปีหรือ2 ปีที่แล้วเริ่มปี 64 ที่ใบเตยเริ่มมารู้จักมหาจักรพรรดิเนี่ยเริ่มสวดปี 64 ส่วนพระคาถาเงินล้านเนี่ยสวดมา2 ปีตั้งแต่ปี 62 63 เริ่มสวด มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแต่มา เพิ่มจักรพรรดิเข้าไปอีกโอ้โหในเดือนเดียวเห็นผลทันตาเลยสิ่งที่แบบตั้งจิตอธิษฐานไปมันสำลิดผลเราก็ตั้งจิตสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับมันคือมันค่อยๆดีขึ้นอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบ หรูหราแบบเป็นอภิมหาเศรษฐีแต่ว่าชีวิตเราก็อยู่ในจุดที่แบบ เราอยากทำอะไรเราได้ทำเราอยากกินอะไรเราได้กินเราอยากไปไหนเราได้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในจุดที่แบบทำอะไรก็มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนั่นคือสิ่งที่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดแล้วสำหรับใบเตยนะทำแล้วมันเห็นผลทำแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเห็นอะมันยิ่งเห็นทุกข์ก็ยิ่งเห็นธรรมพอเราเห็นปัญหาของคน เยอะๆเราจะยิ่งเข้าใจว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ว่าทำไมเราต้องทำความดีว่าทำไมเราต้องไปช่วยคนอื่นในบางเรื่องที่เราช่วยได้อันนี้คือมาแชร์กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณทำบุญก็เหมือนกันให้ระลึกนึกถึงท่าน องค์พ่อพระพิฆเนศ เราไม่รู้หรอกว่าพรของเราพรข้อไหนจะสำลิดตอนไหนเวลาไหนแต่ให้คุณทำสม่ำเสมอเวลาคุณสวดคุณถวายเครื่องสักการะบูชาคุณจุดธูปจุดกำยานจุดเทียนคุณก็จุดคุณก็สวดคือเวลาที่ขอพรองค์พ่อเนี่ย หรือใครที่บูชาองค์พ่อหรือศรัทธาองค์พ่อต้องไหว้เรื่อยๆ ต้องทำเรื่อยๆต้องทำสม่ำเสมอแล้วจะค่อยๆดีขึ้นชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้แบบพลิกฝ่ามือเลยแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วนะส่วนตัวเนี่ย เพิ่งมาบูชาองค์พ่อใบเตยเพิ่งมาบูชาองค์พ่อเมื่อปี64นะคะ64 65นะ65เริ่มจริงจัง64เนี่ยยังไม่รู้ละเอียดลึกซึ้งเท่าไหร่ปี65เริ่มหาข้อมูลจริงจังก็เริ่มศรัทธาท่านบูชาท่านสวดสม่ำเสมอบูชาท่านสม่ำเสมอมีเครื่องสักการะบูชาก็ถวายอย่างน้อยก็มีน้ำเปล่าอย่างน้อยก็มีนมสดหรือนมเปรี้ยวถวายท่านนะแล้วแบบมันจะดีขึ้นดีขึ้นมันจะโฟลขึ้นโฟลขึ้นน่ะนะเพราะฉะนั้น คุณก็เหมือนกันนะคะสิ่งที่องค์พ่อบันดาลให้ประทานให้เนี่ยท่านให้แน่นอนอาจจะค่อยๆดีขึ้นอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้าแบบ มาแบบโอ้อลังการงานสร้างมาแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยแต่มันต้องค่อยๆค่อยๆทำนะท่านบอกว่าปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็คลี่คลายเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพิมพ์ 333 รับพลังงานดีๆนะคะจากองค์พ่อพระพิฆเนศพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบันดาลให้คุณหรือตัวคุณเองยิ่งปฏิบัติยิ่งทำยิ่งให้ก็ยิ่งจะได้รับนะคะยิ่งคุณทำดีคุณก็ยิ่งได้ผลดีๆกลับมาเช่นกันนะคะส่วนอะไรที่มันเป็นเรื่องในอดีตก็ปล่อยผ่านซะปลดล็อกแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรที่พลาดพลั้งไปอะไรที่เผลอเลอผิดพลาดไปก็ปล่อยผ่านแล้วก็ให้อภัยตัวเองเราอย่าไปยึดอยู่กับความเจ็บปวดความ ช้ำใจเนาะก็อวยพรนะคะให้คุณเข้ามาฟังแล้วคุณก็มีพลังงานดีๆนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ